น้ำตกหมูทำยังไงให้อร่อย แม่บ้านมีเคล็ดลับมาฝากค่ะ ทำกินเองได้ไม่ยากค่ะ ไม่ต้องไปสั่งร้านลาบส้มตำแล้วค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ เตรียมข้าวเหนียวร้อนๆ รอกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็มีไม่กี่อย่างตามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ ถ้าใครจดไม่ทันก็แชร์โพสต์เก็บไว้ดูได้ค่ะ นำหมูมาจิ้มแบบนี้ค่ะ เพื่อจะไม่เหนียวแล้วก็หมักเข้าซอสดีค่ะ หมูนี่ใช้ส่วนไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้สันคอหมู หรือว่าคอหมูค่ะ เพราะว่าเขาจะนุ่ม นำมาหมักซอสฝาเขียวค่ะ แม่บ้านใช้เพียงซอสฝาเขียวอย่างเดียวค่ะ บางคนอาจจะใช้น้ำมันหอยด้วย ตามแต่ชอบเลยนะคะ คนๆให้เขาเข้ากันดี เนี่ยค่ะ เขาดูดน้ำซอสไปหมดละ หมักทิ้งไว้ค่ะ ผักชีค่ะ ผักชีฝรั่งแล้วก็ต้นหอม นำมาหั่น เนี่ยค่ะ หั่นแบบนี้เลยรวมกันเลย เสร็จแล้วเราก็หั่นใบสะระแหน่ด้วยนะคะ หั่นหยาบๆ นี่ค่ะ แล้วก็หั่นหอมแดงค่ะ ซอยนะคะ ปริมาณอัตราส่วนต่างๆ เดี๋ยวแม่บ้านขึ้นไว้ท้ายคลิปให้อีกทีค่ะ มะนาวค่ะ ผ่า แล้วเอาเม็ดออกไว้ค่ะ นำหมูที่เราหมักไว้นำมาย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ย่างที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาค่ะ เป็นเวลา เจ็ด นาที หม้อทอดแต่ละบ้านความร้อนไม่เท่ากันค่ะ ต้องคอยดูค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ อืม ฉ่ำมากเลยนะคะ กลับด้านค่ะ เสร็จแล้วเข้าอบอีก ห้า นาทีค่ะ อุณหภูมิเท่าเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ใครไม่มีหม้อทอดไร้น้ำมันก็สามารถย่างเตาถ่านได้ค่ะ เดี๋ยวเรานำไปหั่นกันค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ ควันฉุยเลย กลิ่นหอมมากๆ หมูของแม่บ้านย่างแห้งไปหน่อยค่ะ แต่อุณหภูมิที่แม่บ้านบอกเมื่อสักครู่ตอนย่างนะคะ แม่บ้านปรับให้แล้วค่ะ จะได้ไม่แห้งเกินไป หั่นเสร็จแล้วเราจะนำไปรวนในกระทะค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ การรวนกับน้ำเพื่อให้เวลาปรุงจะได้ไม่แห้งค่ะ ปกติหมูที่ย่างจะมีน้ำตกออกมานะคะ ข้างนอกเกรียม ข้างในยังไม่สุกดี การรวนก็ทำให้หมูสุกค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงหมูน้ำตกของเราค่ะ รอให้หมูเย็นสักหน่อยค่ะ หมูเย็นแล้วเราก็ปรุงค่ะด้วยน้ำปลา ตามด้วยพริกป่นค่ะ ชอบเผ็ดมากใส่มากได้นะคะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาค่ะ มะนาว คนให้เข้ากันดี น้ำลายแตกแล้วนะคะ เราจะชิมรสดูก่อน ใส่น้ำปลาเพิ่มค่ะ มะนาวเพิ่ม ตามด้วยข้าวคั่ว รสชาติออกเค็มเปรี้ยวเผ็ดนะคะ ปรุงตามชอบได้เลย หอมแดงค่ะ ผักชีต้นหอมค่ะ ใบสะระแหน่ อืม แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะคะ น้ำลายแตกเลยค่ะ เราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ จัดผักแตงกวา ถั่วฝักยาว กะหล่ำปี ใบโหระพานะคะ จัดจานไว้ อย่าลืมข้าวเหนียวร้อนๆด้วยนะคะ เท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ